พัมพะระดำพัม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 พะดำพัมพัมพะดำพัมพัมพะดำพัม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 พะดำพัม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 
กราบสวัสดีผู้คนทุกท่านครับ
สวัสดี กราบสวัสดี
กราบสวัสดีผู้คนทุกท่านครับ
อันนี้มาอยู่กับพวกเราช่วง
เข้าครัวเรื่องง่ายบายแสงวิจิตร
แล้วคลิปเมื่อกี้ไม่ได้พูดแบบนี้
แบบนี้ วันนี้มาอยู่กับผมครับบิ๊กครับ
บอลค่ะ
บอลครับบอลลูกกลมๆนะครับ พร้อมภาพวันนี้เรามาทำเกี๊ยวซ่ากินกันครับ
รู้ไหมว่าทำไมถึงเรียกว่าเกี๊ยวซ่า
ทำไมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันห่อกันเลย ครับวันนี้เรามาทำเกี๊ยวซ่ากัน
มีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
วัตถุดิบนะครับมี หมูบดครับ
อันนี้คือต้องเขียนชื่อไว้ด้วยเหรอ
บิ๊กไงของบิ๊กไง กลัวเขาไม่รู้ไงของบิ๊กของบิ๊ก
เออเกินไป
ครับมีหมูบดมีกะหล่ำปีบดครับกระเทียม ขิง แล้วก็
แครอท
แครอทครับแครอทหั่นเต๋า
แครอท
ต้นหอม
แล้วก็ต้นหอม
ซอสปรุงรสครับในส่วนของไส้ครับเดี๋ยวตัวนี้แป้งเกี๊ยวเดี๋ยวเรามาห่อกันเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวไส้กันก่อนนะครับ เอานิ้วหาย อันดับแรกนะครับเราใส่กระเทียมกับขิงบดก่อนนะครับ
อย่างไรวะ
ใส่ให้มันได้ กะหล่ำปีหั่นฝอยครับหรือกะหล่ำปีสับครับ
ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลย
เนื้อเราซื้อมากี่โลนะ
เนื้อ800 กรัมครับ
ไม่ถึงโล
กำมือ วันนี้คนเยอะจังเลยนะครับ
มีคนมาขอลายเซ็นมีคนมาขอลายเซ็น
แล้วก็ แครอทหั่นเต๋าครับแล้วก็ต้นหอม
ถ้าคนไม่ชอบกินผักอะ
ก็ไม่ต้องใส่ครับ
แล้ว baby แครอทไม่มีเหรอครับ
อะไรนะคะ
baby แครอท
เบบี้แครอท แครอทตัวเล็กๆครับ มีซอสปรุงรสครับ
อ้าวอันนี้ก็ใส่ลงไปเลยเหรอ
ใส่ลงไปเลยในตัวไส้มัน
อ๋อนึกว่า อ๋อนึกว่าเป็นน้ำจิ้ม
ไม่ไส้ปรุงรสไส้ก่อน
อ๋อ
แล้วเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับ
ดนตรีต้องมาแหละ
ทำ ตัดต่อเขาก็มี
แล้วก็กะหล่ำปี ใช่ไหมกะหล่ำปีใช่ไหมเออเขาเรียกกะหล่ำปีกะหล่ำเดือนละ
ใช่กะหล่ำปี กะหล่ำเดือนนี้จะมี12หัวนะครับ
เอออันนี้ได้วะ
เป็นไง
ได้ได้
โบ๊ะวะโบ๊ะวะตลกอัจฉริยะครับ ฝากไปถึง
แค่นี้ทำง่ายมากทำกินเองได้ที่บ้าน
ทำกินเองได้ที่บ้านครับ
ถ้าไม่อยากทำก็แนะนำให้ซื้อ
ซื้อครับซื้อ ดูหน่อย
แยม
กล้องไม่มีซูมอินซูมเอา
อันนี้ซูมด้วยมนุษย์นะแมนนวลระบบแมนนวล
ซูมไป แมนนวลแมนนวลมา ทำไส้แล้วเราจะมาห่อกันนะครับ
กินได้แน่นอนท้องไม่เสีย
ไม่เสียครับวันนี้ไม่เสีย
แต่เสียชีวิตเลย
ตัวนี้แป้งเกี๊ยวนะครับแผ่นสี่เหลี่ยมเรามาก็ตัดกลมออกนิดหน่อย
ต้องตัดมันด้วยเหรอ
ผม ตัดให้มันกลมครับ
อ๋อ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออลองตัด
มันจะเลอะเทอะจะเลอะเทอะ เตรียมน้ำเตรียมน้ำ
อ่า
ครับแผ่นแป้งแล้วนะครับแล้วก็สะบัดสะบัดแป้งออกนิดหน่อย
อุ้ยอุ้ย
ที่อยากจะแป้งนะมันบางครับแป้งตัวนี้
เอาเหรอไม่เหมือนหน้าบิ๊กใช่ไหม
เราก็ โอ้ อะไรครับเนี่ย แล้วก็ใส่ไส้เข้าไปนะครับอย่าใส่เยอะมากนะครับ แตกครับแตกแล้วก็ น้ำติดขอบตรงนี้ แตะแตะขอบแล้วก็พับครึ่งครับ
ไม่น่าจะได้กินอ่ะ
พี่บอลใช่ไหม
อืม
ปึ๊บเราก็จับจีบ วิธีจับจีบ YouTube เยอะแยะครับอย่ามาดูช่องผมนะครับผมก็ไปดูเข้ามาอีกทีเหมือนกันครับ
โบย เอ้ยมันไส้เยอะไปใช่ไหมเนี่ย
อ้าวก็บอกแล้วไงว่าจะใส่ไส้เยอะ
พอก็ได้กลัวมันไม่อิ่มไง
เฮ้ย
เราว่าควรเอาเก้าอี้มานั่งทำกันดีไหม
กำลังคิดในหัวเลยเมื่อกี้ตาบานเลย
น่าจะอีกนานกว่าจะได้กิน ปัญหาไม่ได้ติดอยู่ตรงไหนเนี่ยติดอยู่ตรงที่ห่อเนี่ย เกี๊ยวเนี่ยต้องนี่คิดถึงอะไรดีเนี่ย
คิดถึงเจนนี่
ไหนบอกว่าไม่ชอบแล้ว
บ้าบอไปเอามาจากไหน
เมื่อวานนี้มันทัก มัน
ไม่มี
จะเล่าให้ฟังว่าเมื่อวาน
ขนลุกเลย
มันถามว่าพี่บอลเคยดูไอ้ยายตัวร้ายไหมกับยายนายเจียมเจียม
หนังปี 2001 ครับคลิปนี้ 2020
อยากจะบอกว่ามันเพิ่งเคยดูแล้วมันรู้เห็นนางเอกชื่อจวนจีฮุน ความหมายคือชื่อมันยังพูดไม่ถูกเลยแล้วยังจะชอบเขาอีก มันบอกว่าผมเลิกชอบเจนนี่คิมนะครับมันบอกแบบนี้
อย่าพูดออกอากาศ ชวนจีหุ่นน่ารัก
ถ้าเจนนี่คิมเห็นก็ตัดมันออกจากการเป็นแฟนคลับเลยนะคะ ไล่มันออกเลย
เขียนกับโบยังเราเขาฟังไม่รู้เรื่องครับ
เดี๋ยวมีล่ามเอ้ยลิซ่าไงลิซ่าจะแปลให้เจนนี่ฟังทีนึง
โอ้ตายกู
โดนแน่นอนบิ๊กมึง
เจนนี่บิ๊กขอโทษ
เกินหน้าเกินตาแล้วมันคั่งทั้งวันเลยนะไม่ใช่ธรรมดา
โอ้ มัน
จวนจี
มือสั่นเลย
แนะนำให้มันไปดูเรื่องอะไรวะ โทมินจุนฉี่
ไอ้นั่นไอ
ต่างดาวต่างดาว
มันชื่อเรื่องภาษาอังกฤษอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่า
ฮูฮูอะไรไม่รู้
ไอ้ยายตัวร้ายกับนายต่างดาวนะครับ
ฮูคัมฟอร์มเดอะสตาร์ เขาดูกันจบไป8โคกแล้วคุณบิ๊ก
เอาขนาดนายเจียมเจียมบิ๊กยังเพิ่งดูเลยพี่จะเอาอะไรกันนี่
คือ จวนจีฮุนไปเป็นนางเงือกแล้วค่ะตอนนี้หนังล่าสุดเล่นกับลีมินโฮ
บอกคำเดียวลูกสองก็ยังได้อยู่นะ
เอ้ยไม่น่าบ้าเจ็ดนี่คือตาบอดเลยนะคะดูจากไฟแล้ว <laughs> นี่คือเป็นวง
ถ้ามองว่าผิดน่าจะแสงซีนอน
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด แต่ถ้าตาผมไม่พลาดน่าจะเป็นหลอดซีนอน
มาลูก
ไม่อันนี้มันไฟรถฟอร์จูเนอร์นะนี่
<laughs> ลืมตาผิดหูตาแตกกันพอดี
รอเปิดไฟสูงสาดเข้ามาหูตาแตก
ตอนนี้ผ่านมาแล้วครึ่งชั่วโมงเราได้มา2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 ชิ้น
เยอะๆอยู่ครับเยอะอยู่ครับ แต่ก็ยังแนะนำคันเดิมครับซื้อกินครับ ให้คนไม่ล้อให้คนที่เชี่ยวชาญมันก็ส่งเสริมอาชีพเนาะ อันนี้ก็ถ้าใครเห็นสูตรแล้วก็นำไปทำเป็นอาชีพได้นะครับนี่
อืมใช่ใช่
ลองทำชิมดูถ้าอร่อยก็ทำขาย
ใช่ใช่
ถ้าขายไม่รอดก็เลิกทำครับ <laughs> ก็แค่นั้นปะ จบ
เออพี่บอกว่าพี่จะไปเปิดร้านเกี๊ยวซ่าเนี่ย
ไม่น่าละพี่ไม่น่าไม่ควรเลยละ
เอาเหรอ
ครับเกี๊ยว
พี่เปิดแล้วให้คนอื่นทำได้ปะ
ได้สิ
อ๋อ
รับสมัครใช่ไหมรับสมัครคน
เออให้มึง <laughs> เห็นพนักงานแล้วตอนนี้ หนึ่ง
ครับหลังจากที่เราห่อเกี๊ยวกันมาอย่างเนิ่นนาน ยังอยู่ในทศวรรษนี้อยู่นะครับก็เสร็จแล้ว
หน้าตา
สวยงามตามท้องเรื่องครับ
ไม่มีของพี่เลย
เอาไปทิ้งแล้วครับ เราก็จะมาทอดเกี๊ยวกันวันนี้
เอ้ยเราพลาดไม่ได้เลยสินค้าเด็ดสินค้าดัง
สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญ เรามากับ
Tefal
ไม่รู้คนไม่รู้เลยนะครับเนี่ย
ไม่บอกก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเราจะใช้เราจะโปรโมทแบรนด์อะไรนี่ค่ะ
เรามากับ
เป็นเซ็ต
เซตกระทะ
กี่ชิ้น
เซต6ชิ้นรวมฝารวม
รวมตะหลิวแล้วก็อะไรเขาเรียกกระชอนไหม
ตะหลิว กระชอน
อันนี้นับ6 ชิ้นนะคะนี่นับ6ชิ้นนะ1
ครับ กระบวย
2 3 4 5 6ไม่ใช่นับแค่ตัวมันนะที่นับ3ชิ้น
เซต Tefal รุ่น
อยู่นี่ลูก พูดไปเลยเวลาหัน
โอ้สายตาแห้งดีอยู่วันนี้ Tefal รุ่น G135 เป็นเซตกระทะชุด6ชิ้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทอดเกี๊ยวกัน ไปดูกันครับ
โอเคเอาไปล้างก่อนนะ
รีวิวก่อนรีวิวก่อน เปิดมาอันดับแรกเราจะเห็นตัวหม้อก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นหม้อ ขนาดไซส์ เท่านี้แหละครับ
เขาบอกอยู่แล้วทำไง
ไซส์เท่านี้
ข้อมูลสินค้ายังไม่รู้
นี่
เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ข้อมูลสินค้าไว้ให้ใต้คลิปนะคะถ้าใครอยากรู้
แล้วก็มีตัวกระทะใบเล็กครับ ตัวนี้กระทะใบเล็ก
เราใช้ตัวไหนคะน้องบิ๊ก
เดี๋ยวใช้ตัวใหญ่
ใช้ตัวใหญ่ตัวนี้เราเอามาใหม่เป็นพ็อปเหรอ
เอาออกมาให้ดูไงว่ามีอะไร
อ๋อ
นี่เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ ทอดใบใหญ่ หน้ากระทะ
เท่าหน้า
หน้าหม้อ
ใช้ด้วยกันได้ปะเนี่ย
หมดแล้วครับ6ชิ้นนับโชว์
1
นับ1ครับ
2
2
3
3
4
4
5 6 6ชิ้น
5 6 ครับ ครบนะครับ
ไม่ได้มั่ว
ไม่เลิกนะไม่เลิก
ไม่เล่นเลย โอเค
เดี๋ยวเราก็จะมาเรียง ตัวกระทะตัวนี้เป็นกระทะเทฟลอนนะครับสามารถใช้กับเตาไฟฟ้าได้เตาแก๊สได้
เตาไฟฟ้าได้
เตาถ่านได้ครับ
เตาถ่านได้
ได้เตาถ่านได้
อ่าฮะ
ก็ถ้าไม่กลัวมันดำเชิญครับ ตัวนี้จะเป็นเทฟลอนอย่างดี
ข้อดีของมันคือ
ไม่ติดกระทะครับ
มีอะไรอีก
สวยครับดีไซน์สวยครับ
ที่จริงมึงต้องถาม
เออ
ทีพาต้องตอบสิ
เซลล์ Tefal ก็เหี้ยแล้ว
ข้อดีของมันก็คือทนต่อรอยขีดข่วนนะคะ
นี่
เอาแต่อย่าเอามีดไปขูดมันเล่นแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
เรามีแถมตัว ทัพพีซิลิโคนอยู่แล้วครับถูเข้าไปครับ
ใช่
นานๆหน่อยค่อยเป็นรอยครับตัวนี้
ถ้าอยากได้ดีๆหน่อยแบบ อะไรอะป้องกันการขูดขีด300,000กว่าครั้งคือตัวเป็นท็อปเลยเป็นหมื่น
ตัวท็อปมีตัวท็อป
ใช่ค่ะแต่ร้านเราไม่มีขายนะคะ
ร้านเราไม่มีขายครับตัวนี้ถือว่าจะเป็นกลางๆราคากลางๆ
ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ใช่
พอใช้ดีเลยแหละ
เอามือค่ะหิวละ
ดีไซน์สีแดงสวย
พอแล้วค่ะหิวละ
หิว
หิวละ
ผมก็ไม่ได้กินข้าวครับ
ตอนนี้บ่าย 3แล้ว
แตก
ร้อนลิ้นเลยอ่ะ
ร้อนลิ้น
ลิ้นด้านเลยตอนนี้ แม่งไม่ได้ขาย
ขายยากขายยาก
เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์หาใครอยากได้กระทะใบนี้ เอาไม่ใส่น้ำมันอ่ะ
ไม่
ไม่ใส่แล้วเหรอแฉะ
ไม่ มันเยิ้มเลยปกติมันก็ไม่ต้องใส่อยู่แล้วเขาใส่ให้มัน
ดูเบาๆงั้นเหรออ๋อสำหรับไม่ให้มันติด
ไม่ติด อืม
อ๋อตัวนี้ไม่จำเป็น
อืม
อ๋อตัวนี้ไม่จำเป็น กระทะสุดท้าย
โอเคครับ ก็เสร็จแล้วสำหรับ
เกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่าของเรา เดี๋ยวเราจะไปให้แผนกในบริษัทเรากิน ยังไง จากนี้ก็ขอฝากช่องเราด้วยนะครับ ช่องแสงวิจิตร Channel นะครับ ติดตามได้ทาง Facebook หรือว่า มีอะไรติดต่อทางเครื่องใช้ไฟฟ้า
ไลน์
ก็ติดต่อไลน์มาได้ครับ Shopee เราก็มี เดี๋ยวเราจะฝากลิงก์ไว้ตรง ด้านล่างนะครับ ยังไงวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้ววันหน้าเรามีเมนูใหม่อะไรเรามา รอกันครับ วันนี้บ๊ายบาย
อันยอง
อ่านยาวอ่านยาวด้วยครับ
แหละ
ดับพอดี